สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พบเจอกับช่อง King Lanchakorn นะคะ แต่เป็น King Lanchakorn Special ค่ะ วันนี้นะคะวันที่ สิบสอง เมษายนน้องคิงครบ หก ขวบเต็มค่ะท่านผู้ชม ก็เลยอยากพ่อกับแม่ก็เลยจริงๆน้องคิงเป่าไปแล้วรอบนึงนะคะ กับคุณตาคุณยายค่ะ แต่ว่าน้องคิงจะเป่าอีกรอบนึงกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เลยอยากจะ Happy Birthday น้องนะคะ ก็เดี๋ยวเรามา Happy Birthday น้องนะคะ แต่ก่อนจะ Happy Birthday นะคะ แม่อวยพรให้น้องคิงนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ แล้วก็อย่าดื้ออย่าซนนะคะ ใครเห็นใครรักนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของ King Lanchakorn ปังๆนะคะ
โอเคครับ
แล้วพ่อล่ะคะอวยพรไหม
พ่ออวยพรให้ลูกเรียนหนังสือเก่งๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงเหมือนกันเหมือนแม่เลย
และที่สำคัญเป็นคนดีนะคะ
โอเค
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาร้องเพลง Happy Birthday กันนะคะ
อื้อหือ
Happy Birthday
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy Happy birthday
Happy to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday, happy Happy birthday to you.
To you Happy birthday to
Happy birthday to you.
you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เย
เย้้เฮ้ยจริงๆเขาต้องอวยพรที่หลังแต่ไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชมเป่าเลยค่ะ
ครับเป่าเลยครับ เย
เย้สุขสันต์วัน้เกิดค่ะ
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะคะ อย่าลืมรักน้องคิงมากๆ และติดตามช่อง King Lanchakorn นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ